เอาละครับ เราจะมาเริ่มด้วยกันที่ข่าวสารของผู้พิการกันหน่อยนะครับ ผู้พิการหลายท่านหลายคนนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ใน ประเทศไทยเนี่ยจริงๆมี สอง สองล้านคนได้นะครับ แล้วก็มี ผู้ที่ยังต้องการงานทำอีกหลายคนนะครับ โดยในวันนี้ครับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เปิดรับบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ในโครงการนักศึกษาพิการรอบสองโควต้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับจำนวน ยี่สิบ คณะ มีการเปิดรับประเภทความพิการและมีคุณสมบัติดังนี้ครับ หนึ่งก็คือเป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหวที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในชีวิตประจำวัน โดยไม่เป็นอุปสรรคต่อการศึกษา ข้อสองก็คือเป็นคนพิการทางการได้ยินครับ สามารถใช้เครื่องช่วยฟังเพื่อให้สามารถได้ยินเสียงได้ และก็เป็นคนพิการทางสายตา มองเห็นเลือนราง ต้องใช้เทคโนโลยีในการขยายจอภาพได้ดี ใช้คอมพิวเตอร์ได้ดี และตาไม่บอดสีนะครับผู้สมัครเนี่ยต้องมายื่นใบสมัครพร้อมหลักฐานการสมัครด้วยตนเองครับ ระหว่างวันที่ สามถึงสิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถ้าเผื่อว่าใครฟังแล้วฟังไม่ทันหรืออยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อไปได้ที่ศูนย์บริการนักศึกษาพิการ อาคารสำนักงานอธิการบดีชั้นหนึ่ง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต ศูนย์บริการนักศึกษาผู้พิการนะครับ ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สองห้าหกสี่ สี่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  ต่อ หนึ่งสองเก้าแปด และ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ ย้ำอีกทีนะฮะ ศูนย์บริการนักศึกษาพิการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าหกสี่ สี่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  ต่อ หนึ่งสองเก้าแปด และ หนึ่งสองเก้าเก้า